างกายมันเดินใจเป็นคนรู้คนดู เนี่ยทุกก้าวที่เดินรู้สึกตัวอยู่ใช้ได้เท่านั้นนะ หรือจะมารู้ความรู้สึกสุขทุกข์ ในร่างกายก็ได้นะร่างกายเราเนี่ยมีความทุกข์บีบคั้นอยู่เรื่อยๆให้เรามีสติรู้ลงไปนะ ใจเราเป็นคนรู้ นะความปวดความเมื่อยเกิดขึ้นในร่างกายเป็นของถูกรู้ นะอย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะดู เวทนาทางใจนะอันนี้ก็ดูง่ายเวทนาทางใจ อย่างใจเราเดี๋ยวก็สุขใจเราเดี๋ยวก็ทุกข์ใจเราเดี๋ยวก็เฉยเฉย ให้เราก็มีสติคอยรู้ใจเรามีความสุขก็รู้ใจเรามีความทุกข์ก็รู้ใจเราเฉยเฉยก็รู้อย่างนี้ก็ใช้ได้ หรือเราเป็นคนขี้โลภนะเราก็ดูไปใจเราเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็หายโลภเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็หายโลภมันสลับกันอยู่อย่างนี้ทั้งวัน ถ้าเราเป็นคนขี้โกรธเราก็ดูตัวโกรธเป็นตัวหลักนะจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะ พอเรารู้ว่ามีโทสะโทสะมันจะดับของมันเองเราไม่ต้องไปดับมันนะ เราก็จะเห็นจิตมีโทสะบ้าง สักพักหนึ่งจิตก็ไม่มีโทสะ จิตที่มีโทสะก็ถูกรู้จิตที่ไม่มีโทสะก็ถูกรู้ เนี่ยมันมีตัวจิตใจของเราเนี่ยเป็นตัวผู้รู้ผู้ดูนะ แล้วก็ สติจะระลึกรู้ลงในกายก็เห็นว่าร่างกายถูกรู้ไม่ใช่ตัวเรา สติระลึกลงในเวทนาก็เห็นเวทนาทางกายทางใจถูกรู้ไม่ใช่ตัวเรา สติ นะระลึกรู้ลงไปจิตเป็นกุศล ระลึกรู้กุศลระลึกรู้อกุศลที่กำลังปรากฏอยู่นะ กุศลอกุศลก็เป็นของถูกรู้นะ เนี่ยเราจะต้องฝึกอย่างนี้เรื่อยๆดูกายกายก็เป็นของถูกรู้ดูเวทนาเวทนาเป็นของถูกรู้ ดูจิตจิตเป็นของถูกรู้ใครเป็นคนรู้ จิต จิตที่มีคุณภาพเป็นคนรู้ จิตที่มีคุณภาพเนี่ยเป็นของสำคัญมากนะ ยากมากที่เราจะพัฒนามันขึ้นมา แต่ถ้าเราสามารถพัฒนาจิตดวงที่มีคุณภาพคือจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี้ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย ไม่ยากเลยที่จะเจริญปัญญาเพื่อให้ได้มรรคผลนิพพานในชีวิตนี้ แต่ถ้าเราไม่มีจิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้อง มีคุณภาพที่จะเดินปัญญาได้ ให้ไปปฏิบัติให้เป็นให้ตายนะมันก็ตายเปล่าๆเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำได้แต่ความทุกข์ทรมาน นั่งสมาธิวันละ10 ชั่วโมงก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ได้แต่ความทุกข์ทรมาน นั้นตัวสำคัญก็คือจิตเราจะต้องถูกต้อง เรื่องจิตที่ถูกต้องเนี่ยเราเรียนอยู่ในเรื่องของจิตสิกขาถ้าเราเรียนจิตสิกขาเรียนจิตใจของตนเองแล้ว สิ่งที่เราได้มาคือสมาธิที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้จะเน้นเรื่องสมาธินะเราเป็นภาคที่เราจะต้องลงมือทำจริงๆแล้ว อย่างพระ ไปบวชที่วัดหลวงพ่อเนี่ยหมุนเวียนกันไปบวชนะ ส่วนใหญ่ก็คือลูกศิษย์ฆราวาสนี่แหละ เรียนกับหลวงพ่อช่วงหนึ่งก็ว่าดีแล้วนะ ก็ขอไปบวชก็ให้บวช พอไปบวชเนี่ยต้องมาปรับเรื่องของสมาธิกันใหม่ สมาธิที่โยมมีอยู่นะนี่อ่อนแอมากเลยนะ แล้วไปบวชสมาธิอยู่ๆมันก็ไม่ดีต้องฝึกกันใหม่ นะ ใช้เวลาเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนอะไรนะในการที่จะปรับฐานของสมาธิให้ถูกต้อง ใช้เวลาตัวนี้นะแต่พอสมาธิถูกต้องแล้วเนี่ย มีสติระลึกรู้รูปนามนะตามความเป็นจริง รู้ด้วยจิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้องคือตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดู แล้วก็เป็นกลางไม่หลงเข้าไปแทรกแซงอารมณ์นะ เพราะฉะนั้นตัวสมาธินี่จะเน้นมาตรงที่ ความตั้งมั่น แล้วก็ความเป็นกลางนะตั้งมั่นอย่างเดียวแต่ไม่เป็นกลางใช้ไม่ได้นะ นั่นไม่ใช่เรื่องง่ายที่สมาธิอย่างนี้จะเกิดขึ้นกับจิตของเรา เมื่อ30 กว่าปีก่อนนะหลวงพ่อ มาภาวนากับครูบาอาจารย์ทางอีสานนี่แหละเป็นส่วนใหญ่ ทางเหนือก็ไปหาครูบาอาจารย์ทางเชียงใหม่ก็มีครูบาอาจารย์ที่เชียงใหม่ ก็คนอีสานนี่แหละแต่ท่านขึ้นไปอยู่ทางเชียงใหม่นะ ครูบาอาจารย์เกือบทั้งหมดคืออยู่ทางอีสาน นี่หลวงพ่อมาภาวนาจนเข้าใจหลักของการปฏิบัติแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านรับรองว่าหลวงพ่อภาวนาเป็นแล้วล่ะช่วยตัวเองได้แล้ว ต่อไป